วันนี้ครับก็จะมาส่งท้ายกับน้องคนนี้ครับแต่การส่งท้ายครั้งนี้ไม่ธรรมดาครับเราจะต้องเปลี่ยนนี่ให้เขาด้วยดีที่สุดในย่านบางบัวทองไม่มีที่ไหนแล้วครับถ้าเราไม่พูดถึงที่นี่เลย ก็ได้นะพี่โน้ตพี่โน้ตครับ พี่โน้ตเอ้ามาพอดี
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนพี่โอมบอกจะซื้อเอเวอเรสต์ผมมีเอเวอเรสต์อยู่คันหนึ่ง
ครับพี่ ครับ อ่ะฮะ
เดี๋ยวจะพาไปดูหน่อยไหมป้ายยาแอบป้ายยาพี่โอมหน่อย
อ่ะขอดูหน่อยพี่มา
ไปมาดูกันไปมา
ไปครับ นี่ไงรถในฝันของกูเอาล่ะไอ้หนุ่ม พอดีว่ามีลูกค้านะครับพี่ประธานก็น่ารักกับเรานะครับแกก็มาดูรถแล้วก็บอกว่ารถคันนี้เป็นของคุณโอมใช่ไหมบอกใช่เขาติดตามมาจาก YouTube เสร็จปุ๊บบอกว่านี่แหละที่ผมจะซื้อก็เพราะว่าคุณโอมเป็นคนใช้เพราะผมมั่นใจมากถ้าคุณโอมใช้รถมันต้องดีรถนี้เป็นรถผมเองนะครับก็ใช้มาแล้วก็ถึงเวลาที่เราจะต้องเปลี่ยนแปลงเพื่อขยับรุ่นนะครับวันนี้ครับก็จะมาส่งท้ายกับน้องคนนี้ครับแต่การส่งท้ายครั้งนี้ไม่ธรรมดาครับเราจะต้องเปลี่ยนนี่ให้เขาด้วยเพราะสัญญากันไว้แล้วกับพี่ประธานแกน่ารักกับเราบอกโอมงั้นผมขอแค่เพียงอย่างเดียวได้ไหมถามยังไงพี่เปลี่ยนยางให้ผมชุดหนึ่งผมบอกได้ถ้าพี่น่ารักกับผมวันนี้จัดให้ครับวันนี้ผมจัดยางมือหนึ่งให้เลยและร้านที่เรากำลังจะไปเปลี่ยนนะครับนั่นก็คือพี่โน้ต JS Racing นั่นเองครับ เราจะเปลี่ยนยางทั้งทีให้กับคุณลูกค้าของเรานะครับก็ต้องเปลี่ยนยางที่ดีและเป็นยางมือหนึ่งให้ลูกค้าเลยเอาจริงๆแล้วลูกค้าน่ารักกับเรามากนะครับและถ้าเป็นร้านยางร้านล้อแม็กร้านที่แบบดีที่สุดในย่านบางบัวทองไม่มีที่ไหนแล้วครับถ้าเราไม่พูดถึงที่นี่เลย ก็ได้นะ ต้องพูดถึงที่นี่เหรอ และนี่คือ JS Racing Wheel นะครับเดี๋ยวเรามารู้จักกับเจ้าของดีกว่าพี่โน้ตเขาจะดูแบบลุคแพงๆไฮโซงั้นเราต้องเรียนเชิญเขาแบบไฮโซนะ พี่โน้ตพี่โน้ตครับ พี่โน้ตเอ้ามาพอดีต้องเรียนเชิญเขาแบบไฮโซนะไฮโซนะพี่โน้ต
โอ้โห
บึ้ง
เรียกเหมือนอยู่นา
พี่โลกโคตรมายานะนี่เหมือนไม่รู้ตัวนะแต่เหน็บไวเลสไปแล้ว
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่โน้ตสวัสดีครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้พาลูกชายครับคันนี้เป็นรถผมเอง
ครับ อ๋อรถพี่โอมเองคันนี้
แล้วผมก็กำลังจะจำหน่ายให้กับลูกค้า
อ๋อคือพี่โอมจะขายคันนี้
ขายคันนี้แล้วก็วันที่ลูกค้ามาดูรถไอเราก็ลืมว่าเอ๊ยางของเราเนี่ยมันเปลี่ยนมานานแล้ว
ครับ
ก็คิดถึงร้านไหนไม่ออกถ้าไม่พูดถึงร้านนี้เลยก็ได้ไม่ต้องพูดถึงก็ได้
อ้าวงั้นกลับเลยเอาไม่ใช่เอาไม่ใช่เอาโอเค
ไม่ได้ดิไม่ได้ดิไม่ได้ไม่ได้ต้องร้านนี้เท่านั้นครับวันนี้ผมก็เลยเอารถมาเปลี่ยนยางร้านยางที่ดีที่สุดในย่านนี้คือร้าน JS Racing Wheel และนี่คือเจ้าของนะครับนี่คือพี่โน้ตนะครับวันนี้พี่โน้ตเลือกเป็นตัวไหนไว้ให้ครับ
โอเค ครับผม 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 มิชลิน Primacy ก็เป็น
ครับ
Primacy 4นะครับก็ไซส์ standard เขาเลย235
ครับ
50 18 โจทย์พี่โอมคือรถ luxury
ถูกต้อง
เน้นนุ่มขับสบาย
ใช่
แล้วก็จะส่งต่อให้กับลูกค้าคนใหม่ด้วยพี่โอมก็เลยเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้ด้วย
ลูกค้าใช่ครับ ใช่และลูกค้าก็ดูคลิปผมทุกคลิปเลยนะ
นี่เลย ครับ
นี่ล่าสุดถามว่าลูกค้าครับไปดูคลิปผมที่ไหนบ้างก็มี YouTube ก็มี
ครับ ครับ
Facebook ก็มีแต่นี่ล่าสุดลูกค้าบอกว่าไปเจอคลิปผมใน
ครับ
OnlyFans ใช่
ไม่ใช่แล้ว
ผมก็เลยว่างั้นฝากกด support ให้ผมด้วย ได้ยางตัวนี้ดียังไงครับพี่โอครับ
มันเป็นดอก Comfort นะครับ Comfort ก็บอกอยู่แล้วก็คือเน้นนุ่มนวลเน้นเงียบแล้วก็สไตล์ยางมิชลินเนี่ยแก้มเขาจะป่องๆหน่อยนั่นคือไว้ซับแรงสั่นสะเทือน
ครับ อ๋อ
ซึ่งจะเหมาะสมกับรถตู้แบบนี้อยู่แล้ว
ฮะจริงๆวันนี้พามาอย่างนี้ครับพี่
ครับ
พามาให้ลูกค้าทุกท่านเห็นว่ารถหนึ่งคันของเราครับมันมีคุณภาพมาก
ครับ ใช่
เราไม่ได้ใส่ยางมือสองลูกค้า
ถูก
เราพูดกับลูกค้าวันนี้เราจะเปลี่ยนยางมือหนึ่งคือมือหนึ่งครับวันนี้ผมจะทำนี้ให้ทำครับแต่ถ้าอันไหนมันเหนือบากกว่าแรงบอกพี่อันนี้ผมทำไม่ได้
มือหนึ่งครับ ครับ อ่า
ลูกค้าต้องเข้าใจเราเพราะบางอย่างเราทำเพราะว่าเราต้องมีกำไรด้วยอันไหนที่มันเกินไปก็พี่ช่วยผมออกแล้วกันนะเดี๋ยวพี่เอาส่วนลดไปผมอาจก็ว่ากันไปนะครับ
ครับใช่ ครับ แต่สิ่งที่ผมจะบอกอย่างนะ
ครับ
คือเลือกมิชลินนะเส้นไม่ใช่ถูกเลยนะนี่ถึงบอกว่า
<laughs>
DCAR เนี่ยคือส่งมอบคุณภาพให้กับผู้ใช้โดยตรงเลยนะโอ้โหสุดยอดจริงอันนี้สุดยอดจริงสุดยอด
ครับ ใช่ เหมือนปอร์เช่เหมือนกันพี่
อ่าฮะ
ขับไปเนี่ยปอร์เช่ขับไปบนถนนมอเตอร์เวย์ไปเจอหลุมยางแตก1เส้นก็เปลี่ยนให้เลย4เส้น
ครับ
Pilot Sport 4เปลี่ยนเลย4 เส้นลูกค้าตอนนี้ถ้าซื้อปอร์เช่ไปนะ
อืม สบายแล้ว
ไม่ต้องทำไปเลยใช่อย่าลืมนะครับตอนนี้ลดราคาแล้วนะครับจาก
<laughs>
7,890,000 บาทนะครับเหลือ 7,390,000 บาทเท่านั้นลดไป
นี่
500,000
ใช่พานาเมล่า
ใช่พานาเมล่า
สวยด้วยบอกเลย
งั้นเดี๋ยววันนี้ผมฝากยางแล้วก็ใส่ในรถของผมด้วย
ครับผม เฮ้ยเดี๋ยวก่อนพี่โอมบอกจะซื้อเอเวอเรสต์ผมมีเอเวอเรสต์อยู่คันหนึ่ง
ครับพี่ ครับ อ่ะฮะ
เดี๋ยวจะพาไปดูหน่อยไหมว่าเผื่อเป็นแนวทางเป็น
ได้
guideline เผื่อว่าชอบไหมแต่งสไตล์ประมาณเนี้ยป้ายยาแอบป้ายยาพี่โอมหน่อย
แน่ใจนะ อ่ะขอดูหน่อยพี่มา
ไปมาดูกันไปมา
ไปครับ โหนี่
ประมาณนี้พอได้ไหมพอได้ไหม
แบบนี้เลย
ประมาณนี้พอได้ไหม
นี่แบบนี้เลยที่ผมอยากได้คือแบบนี้เลย
แบบนี้เลยแต่ของผมเป็นตัวเครื่อง 2.0 บัวเดี่ยวเป็นตัวสปอร์ต
2.0 โบเดียว อ๋อมันจะมี2 ตัว
บวกแพ็คใช
มี่ 2ตัวมันจะมีโบคู่ bi-turbo
ใช่ ใช่ครับ bi-turbo
กับเทอร์โบเดี่ยวเป็นอย่างนี้อย่างนี้เลยที่ผมอยากได้
สไตล์แบบสายทางเรียบสปอร์ตหน่อย
ใช่ ผมไม่แน่ใจแล้วผมพูดไปแล้วสปอนเซอร์จะเข้าป่ะนะเพราะแต่ผมขอไปแล้วรอบนึงนะแต่พอทำเครื่องเดี๋ยวมันแรงยางมันเอาไม่อยู่ต้องใส่ยางโต
โดยพี่พูดดีกว่าผมพูดไม่ได้
โตโน่อ่ะ
เต้นเลย
อย่างเงี้ยเหรอ เรามีการ tie-in สินค้าไปให้ท่านด้วยนะครับขอแค่ยางแบบนี้4 เส้น
ครับ หนึ่งสี่เส้นนะ
แค่นั้นจริงๆ
ถ้าได้ยินแล้วก็ส่งยางมาสปอนเซอร์ด้วยนะ
ใช่ครับฝากไปที่พี่โน้ตได้เลยนะครับ
ครับผม
<laughs> ยางแบบนี้เลย Toyota ST3 เขาบอกว่านุ่มเงียบเกาะถนน
คือต้องบอกว่ามันเป็นยางในกลุ่มสปอร์ตนะครับแล้วก็ค่อนข้างจะเก็บเสียงได้ดีในกลุ่มสปอร์ตนะเป็นยางแต่จะให้เก็บเสียงดีสู้กับยางแบบ
ครับ
comfort มันก็อาจจะไม่ใช่
ใช่
แต่ถือว่าเขาทำหน้าที่ได้ดีแล้วก็
ครับ
performance ดี เหมาะกับถนนเมืองไทยด้วยแล้วก็คนขับขี่บางทีทำเวลาก็ต้องใช้ยางที่ดีอย่างเงี้ยตอบโจทย์ครับตอบโจทย์ตอบโจทย์นี่ก็เป็นล้อ Force Wake Force ตัว VFS 04
ครับ ถูกเอาแบบนี้เลย ถ้าไม่มี F มันจะเป็นตัวที่จะไม่ใช่ล้อฟอสถูกไหม
ใช่ใช่ครับ
ตัวนี้คือใส่แล้วดูรวยเลยละ
ใช่ใช่ใช่
ใช่ไหม ชุดนี้เท่าไหร่นะพี่
ชุดนี้130,000ครับล้อเปล่า
คุณภรรยาฝากดูคลิปนี้ด้วยนะครับโอเคครับเบรกสวยมากเบรกนี่คืออลังการงานสร้างมากเบรกแบบนี้เลยที่ผมอยากได้
<laughs> ครับ ใช่ Brembo GTS หน้า
มาพร้อมจานแบบนี้
6 pot หลัง 4 pot
ขนาดจานเท่าไหร่พี่
380 ผมเอา 380 ครับ
380 ทำไมพี่ถึงไม่ใส่405 405
เพราะผมเผื่อรถแต่งรถแนวอื่นบ้าง มาลดล้อเหลือ 18 380 แบบนี้มันใส่ได้
บางทีพี่ก็อาจจะอยากเปลี่ยนอารมณ์เป็นล้อ18แต่ยางใหญ่
ใช่คือ 405 เนี่ย คุณไม่สามารถกลับมาใส่ 18 ได้แล้ว
ถูกต้อง
ซึ่งหลายคนถามว่าเอ้ย ฟอร์ดรุ่นนี้ใครเขาจะมาใส่ 18 ไม่แน่ คือบางทีบางอารมณ์ที่เราอยากจะลองแบบอีกแนวนึงอ่ะ
ถูก
มันก็
มันมีใช่
ใช่ใช่ใช่
เบรกอย่างนี้เท่าไหร่ครับผมบอกคุณภรรยาให้ผมหน่อยครับ
เบรกหน้าหลังนะครับ
ครับ
Brembo GTS แท้เต็มระบบนะฮะ
ครับ
แล้วก็หลังจะมีเบรกมือไฟฟ้าด้วย 393,000 บาท
มึงได้ยินแล้วเนาะ เบรก 390,000 ถ้ามาใส่ที่นี่ได้เลย
<laughs> รวม ได้เลยได้เลยมีของ
ก็คือคุณเอาไว้ง่ายที่เนี่ยไม่ใช่ร้านแต่งรถแล้วล่ะไม่ใช่ร้านขายล้อขายแม็กขายโช้คแล้วเป็นร้านสร้างจินตนาการให้เป็นความจริง
ครับ ใช่ครับ คือผมเป็นแนวอารมณ์สำนักด้วย สำนักแต่ง JS Racing Wheel ก็คือเราตั้งชื่อของเราเองเพราะเราก็แต่งรถสไตล์แบบนี้ด้วยอะไรอย่างงี้ครับ
ครับ ครับ
ผมก็เริ่มเมื่อยแล้ว
เอาต่อไปที่อะไรแดงๆครับพี่อันนี้อะไรแดงๆฮะ
ฮะ อันนี้คือเป็นชุดโช้คช่วงล่าง Profender อย่างที่ผมบอกคือรถเดิมๆเนี่ยมันสูงแหละนะครับแล้วก็เราต้องการความแตกต่าง
ครับ ครับ
อย่างน้อยลดการโคลงตัว
ครับ
แล้วก็สำคัญผมอยากโหลดลงให้พ่อแม่ขึ้นลงได้สะดวกนี่สำคัญ
ถูกต้องถูกต้อง
อันนี้สำคัญก็โหลดลงมาคันนี้ก็โหลด 2 นิ้วก็เป็นชุดช่วงล่าง
2 นิ้ว
Profender full set ทั้งหมด คือผมมีสูตร custom ของผม
ฮะ
ก็จะเป็น Profender เหมือนกันแต่
ครับ
custom ใหม่ทั้งหมด คือให้รถมันโหลดได้เตี้ยกว่านี้
ครับนี่คืออันแรก
ฮะแล้วก็ตอนนี้ไอ้นั้นน่าจะต้อง custom ตัดแกนตัดกระบอกเรียงวาล์วใหม่หมดเลย
ครับอันนี้เป็นสูตรของ JS Racing Wheel
ใช่โหลด 2.5 นิ้วที่ผมทำทรงตำรวจ LA
ตำรวจ LA
ตอนนี้ Profender ออกมาเป็น Product ตรงรุ่น
ตรงรุ่นเลย
ทุกอย่างเป็นรุ่นตัวท็อปด้วย
ครับ
OEM 2.5 ลูกสูบ 60 มิลตัวใหญ่เลย
โอ้
เมื่อก่อนมันจะเป็นในรถแบบรถยกอย่างเดียวอันนี้เขาทำเป็นแบบโหลดได้ด้วยแล้วก็อุปกรณ์ครบเซตอย่างชุดเซตเนี้ยช่วงล่างแบบเนี้ย
ใช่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  ฮะ ครับ
90,890 บาท ตรงรุ่นนะ ไม่ต้องมาตัดกระบอกตัดแกนแล้ว สปริงหลังเป็น
ฮะ
strut ด้วยนะ
ครับ
สปริงปรับสูงต่ำได้ด้วยนะครับ แล้วก็จะมีลูกหมากกันโคลงปรับระยะ sway bar นะครับ แล้วก็ปีกนกปรับองศาแดงๆเนี่ยครบเลย
งั้นเท่าที่ผมฟังมาตอนนี้พี่โน้ตเท่ากับว่าตัวนี้น่าจะเป็น
ครับ
top ที่สุดในตลาดตอนนี้
ท็อปสุดในรถโหลดเอเวอเรสต์
แล้วเพิ่งออกมากี่วัน
ไม่กี่วันเนี่ยผมเพิ่งใส่เสร็จเมื่อวานตอนนี้ของวางจำหน่ายแล้ว
ใช่ไหม ตอนนี้ผมว่าสำหรับผมนะผมมาชอบคำว่า
ครับ
Profender มากในสมัยอดีตนะแต่ต้องขออนุญาตยอมรับพอฟังแบรนด์ไทยเปล่า
อือฮึ ครับ ไม่คนไม่เอาเมื่อก่อนแบรนด์ไทย
นะแบรนด์ไทย
จริงเมื่อก่อนนะ
เราต้องไม่ได้ไปไออะไรสีเหลืองๆสักอย่าง
ทุกค่ายอ่ะของนอกเมกาออสเตรเลีย
ไปบิว ใช่ ใช่
พอคุยกับเพื่อนเฮ้ยใส่โช้คอะไรโช้คไทยว้ายเมื่อก่อนนะเมื่อก่อน
ใช่เมื่อก่อนนะแต่ทุกวันนี้ท่านเชื่อไหมครับว่าไอ้รถแบบนั้นน่ะถามว่าใส่ได้ไหมใส่ได้แต่ราคาแม่งอยู่ห่างกันน่ะประมาณ3ช่วงอายุคนน่ะราคานะถูกไหมพี่แบบนี้มีไหมมีแต่ถ้าคุณอยากใส่นะบางทีต้นละแสนนะ
ใส่ได้ ใช่ใช่ใช่ มี ถูกต้องครับเมื่อก่อนโคตรแพงแพง
ถูกไหมพี่ แล้วถ้าคุณใส่ประสิทธิภาพก็แบบนี้ซึ่งนั่นหมายความว่าของไทยมันทำประสิทธิภาพสูงขึ้นเท่าของนอกแต่ราคาเอื้อมถึงแล้ว
สูง ใช่ ใช่ครับใช่ครับ
ถูกไหมครับ 390,000
นี่เลยเดี๋ยวมาขนาดนี้แล้วโช้คเดี๋ยวขอสปอนเซอร์ Profender ด้วยเลยแล้วกัน
ได้เหรอ เอาคุณภรรยาครับ โช้คเนี่ยอาจจะเสียน้อยลงนะครับอาจจะเสียน้อยลงนะครับ
เรียนผู้บริหาร Profender นะครับก็ตอนนี้พี่โอม DCAR ครับก็จัดโช้คสักหนึ่งชุดนะฮะแล้วก็รีวิวแบบเต็มรูปแบบไปเลย
ครับ หวานเจี๊ยบเลย
หวานเจี๊ยบ
เดี๋ยวมาพร้อมกันเลยนะ ล้อนี่ได้ไหมฮะ
รอเดี๋ยวขอไว้ด้วยนะเดี๋ยวขอไว้ด้วยฮะ
อ๋อขออีกครับ ขอบคุณครับผม
ขอไว้ด้วยฮะ
ผมขอขึ้นไปลองนั่งหน่อยได้ไหมพี่
ได้เลยพี่กุญแจผมวางไว้ในรถแล้วพี่ดูตามสบายอยากจะสตาร์ทลองดูอะไรเลยพี่ตามสบายเลย
ในรถใช่ไหม เฮ้ยเดี๋ยวนะพี่แล้วเบาะเดิมมันเป็นงี้เหรอ
อันนี้ผมเป็นคนชอบเบาะ Recaro เป็นการส่วนตัว
ครับ ครับ
แล้วก็เราชอบความแปลกๆอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยเอาเบาะเดิมที่มันนั่งสบายออกนะแล้วก็ใส่เบาะที่มันแข็งขึ้นเข้าไปแต่ว่ามันได้
อ่าฮะ ครับ เฮ้ย
feeling คือมาสัมผัสการขับขี่ได้เยอะขึ้น
โอ้ยพี่โน้ต ทำแบบนี้ล้างไม่ตรงรุ่นหรอกนี่คนทางบ้านถาม
ตรงรุ่นนะราง Recaro ตรงรุ่นขันน็อตร้อยน็อตใส่ได้เลย
เบาะนี่เท่าไหร่นะพี่
ประมาณแสนกลางๆครับ
ทุกท่านครับที่เราคุยกันอยู่ตรงนี้เราไม่ได้ว่าเฮ้ยพี่โน้ตอวดรวยผมอวดรวยไม่ใช่นะแต่เขาทำให้เป็นแนวทาง
ครับ ครับ แนวทางใช่
ให้เห็นแล้วว่ารถเอเวอเรสต์มันไม่ได้ไปแค่ต้องลุยอย่างเดียวยกสูง 2นิ้วไปลุยป่าเดียว
ใช่ครับ ใช่ ใช่
รถเตี้ยๆก็ทำได้และทำในสไตล์ racing ก็ได้
ถูกต้องครับ
on-road ก็ได้ off-road ก็ได้มันทำได้หมดวันนี้พี่โน้ตแค่เอารถคันนี้นะครับมาเป็นต้นแบบ
ใช่ครับ ใช่
ให้ทุกท่านได้เห็นว่าเอ้ยมันสามารถใส่ของนี้ได้ใส่ล้อนี้ได้ใส่ยางแบบนี้ได้และถ้าใครมีความฝันแบบพี่โน้ต
ถูกต้องครับ ใช่ครับ ครับ
และอยากจะสร้างความฝันที่อยู่ในหัวให้มันอยู่ตรงหน้าคุณพี่โน้ตสามารถจัดการให้ได้ผมขอขึ้นไปนั่งหน่อยได้ไหมพี่
อ่า จัดให้ได้ใช่ใช่ ตามสบายครับพี่โอมครับ
เดี๋ยวพี่โน้ตทำธุระต่อใช่ไหม
เดี๋ยวผมจะดูงานด้านนี้ต่อพี่
อ๋อโอเคขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
ตามสบายครับตามสบายครับ
ไอ้โอ๊ตเดี๋ยวเองนั่งกับพี่ ลองดูเฉยๆลองนั่งลองนั่ง ขึ้นสิไอ้เหี้ยรอเหี้ยเลยแล้วนี่ไงรถในฝันของกูเอาล่ะไอ้หนุ่มเอาว่ะเอาว่ะ อุ้ยนั่น
อืมเดี๋ยวเขารู้ตัว
ไอ้โอ๊ต ไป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  รู้ว่าเขารู้ป่ะ
ไม่น่ารู้หรอกพี่
ไม่รู้หรอกไปเถอะ ไปแล้ว โอ๊ต โช้คเท่าไหร่นะ
โชว์90,000
90,000 Profender ตอนนี้เบรก300,000น่าลองนะแต่ถ้าคันหลังจิ้มนะล้านฝ่านะ
อ่าฮะ <laughs>
ล้านฝ่านะนี่ดิเนียนปะ เฮียก็เนียนดูดินี่รอยต่อถนนโอ๊ตดู
ถนนมันก็ไม่ได้เรียบนะ
เออ ดูดิรู้สึกป่ะเนี่ยอ่ะเนี่ย
อ่า
อันนี้ดู อ่ะพี่เหยียบตรงกลางให้ดูอ่ะ
นี่
รู้สึกปะล่ะ
นี่120ด้วยนะประเด็น
120แล้วยางก็ไม่หนานะยางซีรีส์50เองนะ
ใช่ ผมบอกไม่นั่งสบาย
เนอะ
มันไม่คงเคง
เออเราไม่เหนื่อยอ่ะขับไม่เหนื่อยอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ทางไกลจะไม่เหนื่อย
แล้วโช้คมันตรงรุ่นเนี่ยโอ้ดูดิ ดูดิ ดูเขาทำเนี่ยเดี๋ยวพาพี่พาขึ้นสะพานแบบไม่เบรกนะ กิฟ โอ้โห
เออ
เนียนจัด คือเดิมๆมันดีนะเว้ยคือเดิมๆไม่ใช่ไม่ดีนะแต่ว่าด้วยความที่มันเป็นเดิมๆมันอาจจะแบบรถมันสูงอ่ะมันต้องมีการให้ตัวสูงถูกป่ะพอมันโหลดลงมาช่วงมันก็กระชับขึ้นอ่ะไว้ง่ายถ้าคุณอยากรู้ว่ามันคือการกระชับคือไงก็คือเหมือนแบบเหมือนขมิบไว้อ่ะ
ให้ตัว อืม
เอ้าไอ้เหี้ยแต่ถ้ามึงไม่เก่งแล้วรูบานนะ
อะอะอะไรรูอะไร
ไม่ถูกเหรอ ก็รูจะกระบอกโช้คไงแต่ถ้าเราเก่งรูมันแคบลงไอ้จังหวะแคบลงก็รู้สึกแน่นใช่ไหม
อ๋อ ถูกต้อง
อาการเดียวกันอาการเดียวกันเป็นไง
ก็บอกโชคว่าเขามีเป็นด้วยพี่
กูพูดให้เห็นภาพพูดให้เห็นภาพดูดิ เนี่ย นี่พี่ตั้งใจเหยียบเส้นกลางเลยนะ แม่งไม่มีเสียงไม่มีอะไรเลยอะเบรกเท่าไหร่นะ
เบรก400,000อ่ะตีกลม
400,000 1 2 3เบรก
โอ้โห แม่งอยู่เลยรถอยู่กล้องไม่อยู่
<laughs> อีกที1 2 3
โอเค
ดูดิ
อุ้ย
ดูดิ
มันดูดลงไว้พี่ มันไม่ใช่เบรกอุ๊กอยู่นะมันจุ๊บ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 แล้วหยุดเลย
ถูก ประกาศตรงนี้นะครับศูนย์ฟอร์ดไหนนะครับถ้ามีของเลยสีดำตัวท็อปขับเคลื่อน4ล้อ 4x4 นะครับติดต่อมาทางเรานะครับเรายินดีที่จะไปรับรถของท่านและสามารถรีวิวให้ท่านด้วย1คลิปครับขนาดความยาว3
3 นาที
2 1 ถ้าใครจะจ้างหัว <laughs> ไอสัตว์รีวิวสั้นไปเปลี่ยนแล้วเรียบร้อย
เรียบร้อยครับผมตั้งศูนย์เรียบร้อยเปลี่ยนยางเรียบร้อยใช่ครับผม
ครับพี่ ตั้งศูนย์เรียบร้อย บางที่นะผมเคยไปนะทำอะไรน้องเปลี่ยนยาง
ครับครับ ครับ
ก็เปลี่ยนยางอย่างเดียวอะ
ครับ
ตั้งศูนย์ไม่ทำ
ไม่ทำไม่ถ่วงไม่อะไรเลยเป
ไม่ถ่วงนะแล้วพอถามพี่ไม่ถ่วงเหรอเมื่อกี้เองสั่งพี่ว่าอะไรเปลี่ยนยาง
ลี่ยนยางถูกต้อง
แล้วพี่ไม่ถ่วงให้เหรอวันหลังต้องบอก
ต้องบอกต้องเอา
add-on เพิ่มตังค์เข้าไปที่นี่เป็นไงครับพี่
ครบทุกอย่างครับก็ที่เดียวแต่ว่าต้องบอกงี้
อยู่ที่นี่ที่เดียว ครับ
ในรถสมัยใหม่เนี่ยเวลาเปลี่ยนล้อเปลี่ยนยางอ่ะไม่จำเป็นต้องตั้งศูนย์
แล้วครับ
เพราะว่ามันไม่เพี้ยนเยอะแต่รถสมัยเก่าเนี่ยมันจะมีอาการที่เพี้ยนบ้าง
ครับ อ่าฮะ
ส่วนใหญ่เนี่ยรถที่ควรจะต้องตั้งศูนย์เลยคือรถทำช่วงล่าง
อ๋อใช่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 
จุดยึดมุมองศามันเปลี่ยน
มันเพี้ยน
ใช่ครับแต่ถ้าเปลี่ยนยางเนี่ยน้อยคันที่จะเพี้ยนเราจะดูจากยางเก่าได้เลย
ครับ ครับ
ว่ายางเก่ามันมีอาการกินผิดรูปไหมอันนี้ศูนย์มีปัญหาแน่นอน
ครับ ชัดเจนใช่ครับใช่
แต่อย่างรถพี่โอมเนี่ยโอ้โหเป๊ะ
ครับ
100% เนี่ย
ใช่ ถ้าพี่ประธานดูคลิปนี้นะครับจริงๆเขาดูทุกคลิปนะครับถ้าหากว่าพี่เขาอยากเปลี่ยนล้อลายอื่นได้ไหม
อ๋อ ได้เลยครับมาได้เลย
ที่ไหนพี่
JS Racing Wheel ครับผม
อยู่ตรงไหนฮะ
บางบัวทองนนทบุรีครับ
ถ้าพี่เขาบอกเบรกชุดนี้ของ original ไม่ดีเปลี่ยนเบรกที่ไหนฮะ
JS Racing Wheel ครับ
ยางแล้วบอกว่าขับไปแล้วเบื่อแล้วมันไม่ชอบ
<laughs> มา
feeling นี้อยากเปลี่ยนที่ไหนฮะ
JS Racing Wheel ครับแม่
แต่ถ้า
ช่วยผมขายของดีจังเลย
สมมติว่าผมเองอยากแต่งแบบนี้ต้องที่ไหนครับ
JS Racing Wheel ครับบางบัวทองนนทบุรีครับ
วันนี้DCARของคุณ JS Racing Wheel ของคุณพี่โน้ตครับ
ครับ ครับผม
บอกเบอร์นะครับพี่บอกเบอร์นิดนึง
เบอร์โทรผมนะครับ 0851752806 ครับผมแล้วก็ LINE add ครับ @JS Racing Wheel ครับผมโน้ตครับ
ใช่แล้วครับพี่โน้ตน่ารักมากนะครับถ้าท่านอยากได้อะไรบอกที่นี่ได้ล้อมียางมีแม็กมีท่อมีช่วงล่างมีโช้คมีปีกนกมีทุกอย่างขอให้ท่านมีอย่างเดียวครับมีใจนอกจากใจแล้วต้อง
ครับผม ใช่ครับผม มีครบ ใช่ครับ มีตังครับผม
มีตังค์ด้วยนะครับแต่ไม่ต้องมีเยอะเพราะที่นี่ถูกกว่าทุกที่อยู่แล้ว
ใช่ครับคือเราจัดให้ตามงบดีกว่าท่านมีงบเท่าไหร่มาคุยกันแล้วก็ความคาดหวังจุดประสงค์ในการใช้งานนี่คือสิ่งสำคัญนะครับผม
ครับ ได้ อ่ะ ใช่ ท่านครับเรียนตามตรงนะครับการแต่งรถไม่มีคำว่าผิดหรือถูก
ถูกต้องครับ
ท่านบอกว่าอุ้ยจะไปแบบนี้ได้มันต้องสุลต่านเท่านั้นถึงทำได้เอาจริงแล้วนะถ้าหากว่าท่านไม่ต้องไปถึงขนาดนี้มันมีล้อลายคล้ายๆแบบนี้
ครับ มีราคาประหยัดย่อมเยาใช่
ไปราคาแบบนี้เบรกมีแบบนี้แต่อาจจะไม่ใช่ยี่ห้อนี้มี
มี มีใช่
ยางแบบนี้โช้คแบบนี้ท่านบอกเถอะครับที่นี่เราจัดให้ได้และนี่คือ J Racing Wheel ในนี้ขอบคุณพี่โน้ตครับ
ใช่ครับ ใช่ ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับพี่ พาไม้เชื่อถึงที่เลยนะครับรวมถึงป้ายยาด้วย
ป้ายยาครับโดนแน่นอน
ครับ อ่ะดูคลิปต่อไปนะครับทุกคนว่าผมจะโดนอะไรบ้างนะครับหลักๆก็จะคงท่านนี่แหละ
โดนอยู่แล้ว <laughs> โดนอยู่แล้ว
โดนไหม โดน โอเคพี่